เมื่อบริษัทมีนโยบายการทำงานแบบ hybrid HR ต้องทำยังไงบ้าง ปัจจุบันมีหลาย ๆ บริษัทที่ใช้นโยบายแบบ hybrid บริหารบุคลากรของตัวเอง HR จะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้นโยบายนี้ประสบความสำเร็จ งานนี้ HR ถือว่าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ในการกำหนดอนาคตขององค์กรเลยทีเดียว ตัวอย่างนโยบาย hybrid ที่ HR จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ข้อที่ 1 การวางแนวปฏิบัติสำหรับการทำงานแบบ hybrid ให้ชัดเจน เช่น วันไหนเข้าออฟฟิศบ้าง เวลาทำงานหลักคือช่วงเวลาไหนเขาเรียกว่าเป็น core hour กี่โมงถึงกี่โมง ถ้าจะสร้างความยืดหยุ่นในองค์กรก็อาจทำให้พนักงานเลือกตารางการทำงานได้ในกรอบที่เหมาะสมกับงานของเขานะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการวางแนวทางการสื่อสารภายในองค์กรที่สามารถเข้าถึงง่าย อาจจะต้องผ่านแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งองค์กร เช่น Zoom Google Meet Slack เป็นต้นนะครับสำหรับ Weekly Update หรือ Virtual Town Hall ครับ ข้อ 3 การกำหนดระบบความปลอดภัยในการทำงาน อย่างเช่น การใช้ VPN เมื่อทำงานนอกสถานที่ ข้อห้ามในการใช้อีเมลส่วนตัวในการทำงาน รวมไปถึงข้อห้ามในการจัดเก็บข้อมูลเข้าอุปกรณ์ส่วนตัว ข้อ 4 นะครับ การฝึกอบรมผู้จัดการให้มีทักษะในการบริหารทีมในระยะไกล หรือที่เรียกว่า Remote Team Management ข้อ 5 จัดระบบ Buddy หรือ Mentor สำหรับพนักงานใหม่เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวเมื่อเข้ามาเริ่มงาน ข้อ 6 การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรแบบเปิด เพื่อสร้างความผูกพันระหว่างพนักงานและองค์กรให้สม่ำเสมอ อย่างเช่น Virtual Coffee Break On-site Meeting ข้อ 7 จัดให้มี Feedback Loop เพื่อรับฟังปัญหาและข้อคิดเห็นจากพนักงานที่เข้ามาทำในวงจรของ hybrid ข้อ 8 พัฒนาระบบการประเมินผลและติดตามการทำงานที่เน้นผลลัพธ์และความร่วมมือ อย่างเช่น การกำหนด KPI ที่เหมาะสมกับลักษณะงานแบบ hybrid Weekly Report Meeting ผ่านระบบตามที่กำหนดให้นะครับ ข้อ 9 การพัฒนาระบบ HRIS หรือ Human Resource Information System สำหรับการบริหารจัดการข้อมูลพนักงาน การลางาน การประเมินผลแบบออนไลน์ และเรื่องอื่นๆนะครับ ข้อ 10 จัดโปรแกรม training เพื่อผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างเช่น e-learning หรือ Virtual Workshop เน้น anytime anywhere ครับ เรียนที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ข้อ 11 การจัดหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการทำงานจากที่บ้านและระบบสนับสนุนอย่างเช่นแล็ปท็อปอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับแล็ปท็อปนั้น หรือใช้ในการสื่อสารแต่พยายามให้ใช้โมเดลเดียวกันครับ ข้อ 12 กำหนดระบบจองโต๊ะทำงานหรือที่เรียกว่า desk booking เมื่อพนักงานจำเป็นต้องเข้าออฟฟิศสลับกัน ข้อ 13 การทบทวนระเบียบเดิมที่มีอยู่ปัจจุบันว่ายังคงเหมาะสมกับรูปแบบการทำงานแบบ hybrid หรือไม่ อย่างเช่น นโยบายการลา การเบิกค่าใช้จ่ายในการทำงานจากที่บ้าน อย่างเช่น ค่าอินเทอร์เน็ตออกแบบสวัสดิการแบบยืดหยุ่นต่างๆ ข้อ 14 นะครับสำรวจความพึงพอใจ และข้อแนะนำในการปรับปรุงระบบการทำงานแบบ hybrid ทุก 6 เดือน ประกอบกับการใช้ Data Analytics ในการประเมินประสิทธิภาพการทำงาน อัตราการลาออก และความผูกพันของพนักงานต่อองค์กรครับ ข้อสุดท้าย 15 นะครับ วิเคราะห์ผลการปฏิบัติงานของกลุ่ม hybrid จากการประเมินตามรอบเพื่อวัดประสิทธิภาพการบริหารงานและการทำงานของพนักงานด้วยระบบ hybrid ครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ HR ต้องเป็นหัวเรือในการจัดการ บางเรื่องอาจต้องขอความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นด้วยครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการใช้บริการ HR Solution หรือการวางระบบ HR ครบวงจรนะครับ บริการเรซูเม่พร้อมบริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ